กับผมพร้อมด้วยคณะผู้จัดงานรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะทุกท่านนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านนายกสภาสถาปนิกนะครับ ได้ให้เกียรติกับพวกเรามาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสภาสถาปนิกสัญจรครั้งที่ 5 ที่จังหวัดเชียงใหม่
สภาได้ร่วมกันกับทางภูมิภาคที่จะจัด สภาสัญจร สภาเป็นคนที่รับใช้สมาชิกนะครับที่จะดูแลในเรื่องข้อกำหนดทางกฎหมายใบอนุญาตอะไรก็ตามเนี่ยก็สภาก็จะดูแลขอเปิดงานนะครับสภาสถาปนิกสัญจรครั้งที่ 5 ในวันนี้ครับ ถ้าทำงานตรงนี้เนี่ยถ้าโดยเฉพาะยิ่งงานประกวดเนี่ยมันต้องมั่นใจต้องมีข้อมูลแล้วต้อง นำเสนอท้าทายแล้วพิสูจน์ได้ด้วย แล้วโอเปร่าฮอลล์มันละเอียดอ่อนตรงมันต้องเป็นไม้ที่เป็นองค์ประกอบแล้วต้องเป็นไม้ของ tropical ไม้เมืองไทยสุดยอด สุดท้ายใช้ reflective material stainless มันก็จะสะท้อนองค์ประกอบที่สมบูรณ์ของตัว pavilion โดยที่ไม่ต้องทำ ในพื้นที่จำกัด
ในที่สุดนะครับมันก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยโรงแรมจะเป็นแคนจะเป็นรูปแคนสองอันประกบกันนะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสภาสถาปนิกเนี่ยก็พยายามจะออกสู่ภูมิภาค แม้กระทั่งการสอบเพื่อขอรับใบอนุญาต การเข้ามาทำความรู้ความเข้าใจการพบปะสมาชิก